สวัสดีครับพวกเรา The Smileyy วันนี้พวกเรามีเกมลูกโป่งหรรษากติกาผู้เล่นทั้งหมดจะนั่งเก้าอี้ล้อมวงแล้วโยนลูกโป่งไปหาใครก็ได้ภายในวง ถ้าลูกโป่งแตกที่ใครคนนั้นจะเป็นผู้แพ้และเราจะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งคน ผู้แพ้ทั้งหมดจะมีบทลงโทษให้รับรองวรึมวรึม ผมลืมบอกไปหนึ่งอย่าง ลูกโป่งที่ใช้เล่นมีทั้งน้ำปลาและน้ำปลาร้าคำว่า The Smileyy คุณก็รู้ว่าพวกเรามันไม่ธรรมดา เราจะโอน้อยออกคนโยนคนแรกกัน เริ่มน้อยออก
No. เอาดิ อุ้ยเดี๋ยวอ่ะ ฮัลโหล
เฮ้ย
เอาว่า นี้ด้วย
มันไม่ถึง
ยัง ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ยากว่ะ เอาอีก เพื่อนได้ดีเอาไว้เพื่อน
เขาให้คืน
เฮ้ยขอเบาดิเพื่อน เนี่ยเรียบร้อยเฮ้ย เดี๋ยว มึงโดนมึงมาก่อนเลย
โอ้จะหลบจะพี่อะไร กูมาถึงนี่เลย
โอ้ อ้าว Come on bro นั่งรอเลยอ่ะ
โอ้ย
อะไรอะไร
เรียบร้อย
เรียบร้อย
Come on baby
เอาหัวเลย โอ้ แม่งไม่เล็กไม่ถนัดว่ะ พี่ โอ้ย เด็กโอ้
หืมหึง
แต่ไม่แน่นะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อุ้ยเร็วอ่ะ
แต่
เฮ้ย เอา เรียบร้อย ไอ้ที่ไหน โอ้ย เฮ้ยไปด้วยเหลือไปด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบทลงโทษฮาราคีรีตัวเอง ในลูกโป่งนี้ก็มีน้ำปลาเยอะอยู่พอสมควร ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม อย่าลืมไปกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับผม
โอ้ยไม่แตะไอ้เหี้ยเอามา เอามา ผมกลับเลย ผู้กำกับ ผู้กำกับเลย
Spell my name in your suit, ABC's.
ผู้กำกับ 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 เลย
What I'm rocking, ain't no Subies, APCs.
ก็ไม่ได้
Why'd I wake up? I just seen you in a dream. When I wake up, I just draw right past the beat. Spell my name in your suit, ABCs. What I'm
ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครกดติดตาม เข้ามาเฮ้ย บิน ชีวิต ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ The Smileyy ครับผม เจอกันครับ
Stop it, Ross, step your Hardy. Steady bow with no Ed Hardy. Look around, look at what you started. Look at you, looking at the ground.